กับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ มื้อนี้บ่าวแอมเราทงได้เดินทางมาติดตามตัวเลขกับคุณพ่อสาลีเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ คุณพ่อสาลีเพิ่นฝันดีครับท่านผู้ชมเนาะ ฝันเห็นไก่ฝันเห็นแห้งว่าซั่นครับท่านผู้ชม แล้วก็ฝันเห็นบ้านลูกสาวเนาะครับเนาะสิมาม้างเฮือนหนีครับ มาขอบ้านลูกสาวมาขอบ้านไปปลุกอยู่หม่องใหม่ครับท่านผู้ชม แต่ที่สำคัญนี่บ้านเลขที่3โตแล้วก็ ไปเอากับไก่กับแห้งว่าซั่นครับ มาฟังความฝันของคุณพ่อสาลีกันครับว่าพ่อสาลีนี่ฝันเป็นจังไดแน่ นะครับเนาะงวดวันที่16มีนาคมพศ2566นี่ครับ ก็เป็นผู้ที่ฝันแม่นอีกท่านหนึ่งครับคุณพ่อเพิ่นก็นั่งอยู่นี่แหละครับท่านผู้ชม มารับชมรับฟังกันครับคุณพ่อสาลีสวัสดีคร
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณพ่อสาลีสวัสดี
ับ เนาะครับท่านผู้ชมโอ้หลานกับหวัดดีนั่งเพื่อกันโอ้เก่งเลย สวัสดีครับน้องคอปเตอร์ อันนี้น้องหยังครับคุณพ่อนี่
น้องบูม
น้องบูมครับท่านผู้ชมเนาะหลานของคุณพ่อสาลีเนี่ยครับท่านผู้ชม
น่ะ
อัน คุณพ่อสาลีครับเว้าสู่ FC ฟังหน่อยครับฝันว่าจังไดก่อนเนาะครับ
ฝันคืนแรกมันเป็นฝันติดต่อกันสองคืนนั้นลักษณะเดียวกัน
ครับ
ฝันคืนแรกคือจัง ฝันไป เห็นลกไก่
เห็นลูกไก่
ลกไก่น่ะไก่นั่นมันมีอยู่สามตัว
อืม
ไก่มันมีสามตัวแต่บ่นอนอยู่โลก มัน
อืม
ไปนอนในงาใหม่จังซี่งาใหม่จังซี่เฮ้อเฮ้อเฮ้องาใหม่พบ
ครับ
ท่วมหัวนี่ แต่ว่าไก่มันเป็นหยังมันนอนเฮี้ยงกันสามตัวอยู่มันจังบ่ลง
ครับ
ก็เลยเอาไม้ไปทางเบิงปรากฏว่าเอาไม้ทางเบิง บ้านนี้ พ่อใหญ่แล้วว่าห่วย มันบ่ลงหรอกเว้ยว่ามันย่านแห้งว่า ย่านเอวลุงย่านแห้งมันบ่ลงมาดอกมันหลีมันดักอยู่หั่นล่ะว่า
ครับ
พ่อใหญ่ก็เลยว่าซะ ก็เลยลงมาแต่เจ้าของ มันมีเด็กน้อยผู้หนึ่ง น้อยๆซ้ำทีนี่
ครับ
มันได้แสมันได้ขอนมันสิตีพ่อใหญ่พ่อใหญ่ก็เลยเข้าไปโลกไก่มัน
ครับ
ก็ไปเห็นแต่ห้างไก่หันบ่มีไข่
ครับ
ห้างไก่สามห้าง
ครับ
ก็หันบ่มีไข่พ่อห้างก็เลย ก็หูเมื่อถึงก็เลยว่าบ่ เป็นหยังฝันแนวนี้จะฝันเกี่ยวกับเลขบ่พ่อใหญ่ก็เลยว่าจะได้เนาะ
ครับ
แล้วมาคืนรุ่นอีก ฝันแบบเดียวเก่ากันอีก
ครับ
ฝันเกี่ยวกับ ไก่กับห้างไก่แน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 ่
ครับครับครับร้านพ่อใหญ่ครับบ่เป็นหยังครับบ่เป็นหยัง
กับห้างไก่บะ
เอาเข้ามาหวานให้ไก่
ก็ว่ามีผู้เฒ่าผู้หนึ่งมา เพิ่นว่าสิเอาอัน มาจ้างไปไถนาให้เพิ่น
ครับ
จ้างไปไถนาบ่นาน่ะเจ้าไถสามเทื่อเด้เพิ่นว่าซั่น
หน้าไทยสามเทือ
ไถนาให้สามเทื่อ
ครับ
แต่ว่าให้ไถสามเทื่อ เพิ่นว่า แต่ว่าไถสามเทื่อจะได้สิไถดูแท้ว่าไง
ครับ
ออกไถดูตีมัน เพิ่นว่าอยากให้ไถจังซั่นเพิ่นว่าซั่น
ครับ
ก็เลยว่า มาบ้านก็แล้วเห็นลูกเขย
ครับ
ผัวอยู่อ้อนี่เพิ่นมาจากกรุงเทพว่าเพิ่นจะมาหมางเอาเฮือนเพิ่น
ครับ
เพิ่นมาขอเฮือน
ครับ
เพิ่นมาขอเฮือนว่าห่วย มึงสิหมางเอาไปมึงก็หมางเอาเพราะว่าแต่ว่ากูบ่ให้ดินเพราะว่าซั่น
ครับ
ก็เลยมาสะดุ้งหูเมื่อขึ้นอ้าวมันเป็นจังไดเนาะมันสิ มาหมางเอาอีหลีบ่เฮือนมาน้องนี้ใกล้ๆป่าติล่ะห่วย
ครับครับบ่เป็นหยังครับคุณ
บ้านนี่ก็เลย
พ่อสาลี
หูเมื่อขึ้นมาคิดเบิ่ง มันจังไดเนาะนี่เนาะ เฒ่าแก่ก็มาเต็มเฮือนเต็มซ่านนี่สิมาหมางเอาเฮือน
ครับ
พ่อใหญ่ก็เลยว่าให้อยู่เฮือน แต่บ่ให้ดิน
ครับ
ว่าซั่น หูเมื่อขึ้นแล้วก็มาคิดเบิ่งว่าเขาสิมาเอาอีหลีบ่เฮือนเฮือนลูกนี่ว่านี่มันจังไดมันสิมากรุงเทพอีหลีบ่วะ
ครับ
แล้วมันยกมันก็เอาเมียอยู่กรุงเทพพุ่นบักนี่หวยว่านี่
โอ้ครับครับครับ
พ่อใหญ่ก็คิดว่ามันสิตีเป็นเลขมันตีเป็นหยัง แล้วพ่อใหญ่มาตีเป็นเลขจากจะม่วนผัน เกี่ยวก่อนนั่นล่ะ
อันคุณพ่อเอาบ้านเลขที่ก่อนซะครับ
เลขที่ผู้พันนี่บ่โอ้เลขที่เฮือนนี่บ่
บ้านครับผม
มันเท่าใดล่ะมัน172 127รอกบานนี่
172หรือว่า127จำบ่ค่อยได้บ่ครับ
สิว่า27นี่ล่ะโอ้72
72
72นี่แน่นอนล่ะ
โอ้บ้านเลขที่72ครับ
172
บ้านเลขที่172ครับผม
มันก็ ตัวพ่อใหญ่ฝันเห็นไก่เห็นกาพ่อใหญ่สิตีเป็นเลขคิดว่าสิตีเป็นเลข สิตีเป็น3กับ9
3กับ9ครับ
3กับ 9กับเด็กน้อยอยู่หันผู้หนึ่งก็สิตีเด็กน้อยน่ะอยู่กลางเลย
ครับ ครับ
เด็กน้อยน่ะอยู่กลางเลย
ครับ
บ้านห้างไก่อยู่ขอบสองห้างห้างสามอยู่น้ำพ่อใหญ่
ครับ ครับ
เด็กน้อยอยู่กลาง
ครับ
แล้วว่าหวดมันสิออก93บ่คือ53เนาะวันนี้
อืม
ห้างกับห้างไก่มันก็จะเป็นหาเป็นหยังออก53บ่
53บ่ครับคุณพ่อ
53 35 9 3 3 9 โอ้พ่อใหญ่น่ะคิดจะเท่านี้นะ
โอ้ ครับผม
เลยว่าให้ ลูกคนจะไปตลาดมื้ออื่นมาเพิ่นหามาให้จังใบเนี่ยสองใบเนี่ย53เนี่ย
53จาก2ใบเนาะครับเนาะ
จัก3ใบโอ้2ใบเนี่ยบักคอปเตอร์นี่ดื้อดีนะเพิ่นเฮ็ดเป็นพิธีเลยลูก
ครับ ครับครับ ครับครับบ่เป็นหยังครับบ่เป็นหยังหลานคุณตาเนาะครับเนาะหลานคุณพ่อสาลีก็บ่เป็นหยังครับเด็กน้อยก็ นั่นแน่จักหน่อยครับผม
พูดไปเล่นน้ำเมเข้าไป
ครับบ่เป็นหยังครับ53บ่ครับคุณตา
ว่าหาตีเซฟเป็น53นี่ล่ะ
53กับ93เนาะครับเนาะ
53กับ93
ครับแล้วก็บ้านเลขที่
เลขที่ครูเจ้าของเฮือนเพิ่นครับ 172
172ครับท่านผู้ชมเนาะ
172
172ครับ แล้วก็เลขชุดเก่าก็ยังอยู่ตัวเก่าเนาะครับเนาะ
อยู่ตัวเก่า
ครับผม
ตีไว้ตัวเก่า
ครับผมครับท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวบ่าวแอมมาตรงนี่สิจดตัวเลข ของคุณพ่อสาลีของเฮาไว้แคปหน้าจอครับ มีหยังเพิ่มเติมอีกอยู่บ่ครับคุณพ่อ
บ่มันก็คิดว่ามันสิเท่านั้นแล้วเนาะมันขึ้น
อืม
ก็บ่ค่อยได้ฝันดอกแต่ข้าฝัน2-3คืนมาก็บ่ค่อยฝันอยู่ซื่ออยู่
โอ้ครับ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  ครับขอบคุณในไลน์ครับคุณพ่อสาลีสวัสดีครับสวัสดีครับผม
ค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวบ่าวแอมมาส่งสิจดตัวเลขของคุณพ่อสาลีไว้แคปหน้าจอครับ ครับผมท่านผู้ชมนี่เด้อครับตัวเลขของคุณพ่อสาลีเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แปลเป็นเลขให้2ตัวครับท่านผู้ชม53 53กับ93ครับท่านผู้ชมเนาะบ้านเลขที่ลูกสาวครับบ้านเลขที่ลูกสาวครับ172 172ครับท่านผู้ชมเนาะ งวดวันที่16มีนาคมพศ2566ครับท่านผู้ชมอันนี้เป็นเลขชุดเก่าของคุณพ่อสาลีวังอาทิตย์ก่อนครับท่านผู้ชมเนาะ ฝันว่าได้ไปเก็บเห็ดกับผู้เฒ่าครับท่านผู้ชม ไปเก็บเห็ดกับผู้เฒ่าก็ได้เห็ดหลายครับท่านผู้ชมแปลเป็นเลขให้3ตัวครับ295 296ครับ แล้วก็อายุของคุณพ่อสาลีเนี่ย73ปีเนาะครับท่านผู้ชมเนาะอันนี้วันอาทิตย์ก่อนไปเก็บเห็ดครับ มาล่าสุดโค้งสุดท้ายก็คือ53กับ93ครับ บ้านเลขที่ลูกสาวก็คือ172ครับท่านผู้ชมเนาะ ลองเอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภกับคุณพ่อสาลีลองเบิ่งครับ ถ้ามีโชคใหญ่เนาะครับ FC เนาะ สำหรับคลิปนี้บ่าวแอมเราทงกศิลาท่านผู้ชมไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับเฮงเฮงรวยรวยครับ เดี๋ยวบ่าวแอมเราทงนี่สิพาไปเบิ่งของดีครับ มีของดีมาฝาก FC ครับไปรับชมกันครับ บ่าวแอมเราทงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวมีของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
อันนี้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐาน1 2 3 1 2 3รูปหัวสามครั้ง
โอ
ค้รับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัว
ลูก
ลูบหัวสาม
ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อหนุ่มกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับ ลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ก็เป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าใช้ดีแฮงครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนฮักคนหลง บ่าวแอมเลาะทุ่งกับบ่รอช้าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงก็สิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
แบบ ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผมสาธุสาธุ
ครับ